ไม่ได้มั้ง
คนเดียวหัวหายนะผมว่าเอาคู่หูไป ช่วยคุณดีกว่าครับ
ใครนะครับผมจะรู้จัก
จ่าแหวงครับสืบแหวงสืบแหวงสอนเพชรสืบแหวงมา
ง่ายๆเหรอ
ไม่จับ
แหวงมาแล้วครับ
นี่จ่าแหวง
อืมมีอะไร
สืบแหวงเดี๋ยวไปทำงานกับหมวดปิ๊กเขาหน่อยนะ
อ้าวไม่วางไงเรา
คนอย่างเงี้ยเมาแต่ว่า
ทำงานดี
ทำงานดีมาก
อ๋อ
ความจำดีชอบเป็นคนขี้เล่น
เรา
ชอบร้องเพลง
โหจะไปทำงานนี้ไหวเหรอเมาเหรอ
ได้สืบแหวง
อืม
เดี๋ยวไปทำกับหมวดปิ๊กเขานะไปสืบฆ่าคนตาย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
โอ้ลูกคอ ลูกคอ
ลูกคอ ลูกคอสอนเพชรไงแหวงแหวงแหวงสอนเพชรไงอ่ะ
มีอะไรรับใช้เรียกแต่วันเลย
เดี๋ยวไปกับหมวดปิ๊กเขานะ
ได้ได้
แล้วก็เป็นคู่หูกันแล้วก็ฟังเชื่อฟังเขาด้วยนะ
นายว่างวันนี้
ไม่ไม่ว่างเดี๋ยวกลับก่อน
มันไม่ทาง ทุกอย่างจบด้วยสวย ไปนายฮะเดนาย
หมดปิดหมดปิด
เป็ดเป็ดนาย
อ่ะ
มีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
นายเป็ด
มีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าทำไม่ได้
นายปุ๊บ
ออกไป เดี๋ยว
Get out
จ่าแหวงจะมาทำแทนแกถ้าจริงทำไม่ได้
เดี๋ยวผมจัดการเองนาย
ไปหม่ำเข้า
พักผ่อนนะ ไอ้นี่มีส่งคิวตัวเองด้วย
ส่งตัวเอง
นี่ กระเป๋าจะไปไปไหนเนี่ย
กระเป๋าตังค์เคยใช้ใบเล็กแล้วหายบ่อย
เจ๊แบบก็
ซื้อใหญ่ๆไปเลยไปไหนก็ไม่หาย
อ๋อ
เคยใช้ใบเล็กหายประจำเลย
แต่พกตังค์ที่เท่าไหร่เนี่ย
สามสี่ร้อย มีอะไรเรียกมาไหมเนี่ย เออมันหยุดไหมเหรอ
เดี๋ยวจะไปสืบคดีที่ว่ามีลูกสาวเขาหาย
นี่ยศอะไรนายเนี่ยยศอะไร
ผมผู้บัญชาการตำรวจแห่งนี้
นี่นี่มีปัญหาหรอกทนายสั่งนะ มันต้องจบ ด้วยดีเสมอนี่อะไรนาย
นี่คือ ผู้หญิงคนนี้ที่เขาหายไป
มึงนี่โหดร้ายเลยตบติดกระดานเลย ดีดไปเลยวาดไปเรื่อยเลย
เอาตามแผนนี้นะ
คืออะไรอ่ะ
ห้องหมายเลข ยี่สิบสาม
ยี่สามโอ้ห้องนี้ดีนะเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่หมายเลข สามสองสาม
เออ
สามสองสามห้องนี้ผู้หญิงคนนี้หายตัวจากห้องนี้ไป ตอนนี้ ปืนปืนไม่ไม่พกเหรอ
เอ้ยไม่พกไม่ได้นายสายสืบยังไงก็ต้องพกปืนแต่ไม่มีใครรู้หรอก
นะ ปืนไหนอ่ะอ๋อนี่เหรอ
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กลัวตายนะนาย
เราใครไม่กลัวมึงอะ
เฮ้ยไปกลัวอะไร
จริงๆทำไมเนี่ย
ไม่มีปัญหา คดีนี้ยังไงต้องจบให้ไวที่สุด
เรามีเวลาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ได้
ไปไป แล้ววันนี้ไม่พกกระเป๋าตังค์เหรอ
นี่
คนละใบเลยดิ
มันใบเก่าหายอีกแล้ว ต้องเพิ่มขนาดอีกแล้ว
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
จะจะจองห้องหรือไงครับเฮีย
เอ้ยพักห้องใช่
โหดูท่าทาง ทำธุรกิจป่ะเนี่ย
ใช่
ครับโอ้ยไม่หายหรอก มึงจะเราเบียดทำไมเนี่ย
เดี๋ยวหาย เดี๋ยวหายอีก
อืมอืม
โห
แต่มึงตั้งเนี่ย
ใช่
ทั้งจอทั้งเห็นกระเป๋าขวางแล้ว โอ้ยมึงเอาไปกระเป๋าเนี่ย เออ รำคาญซะแล้ว
มา
โมโหง่ายเราเนี่ยเอ้ยนายเดี๋ยวเขาก็รู้เราเป็นเออ
อย่าอย่าอย่ารู้
เอ๊ะ
เออ
เออ
โอ้ย มันอยู่แค่สามคนแล้วมันจะหายไปไหนวะ
แต่ว่าที่นี่ไม่มีขโมยแล้วครับผม
ไปวาง
มันก็ไม่แน่หรอก
โอ้
อ๋อที่ว่าจะมาขุดหา เออพัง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 
แล้วเรา จะมาพักที่โรงแรมนี้แหละครับ
อ๋อได้ครับห้องห้องมีห้องว่างอยู่ครับผม
คือเราสองคนเป็นคนชอบแบบลุยเรื่องผีๆนะครับ
ใช่
อยากอยากจะเช่าห้องที่มีปัญหาฮะ
ไม่มีนะฮะที่นี่ไม่ไม่มีห้องมีปัญหานะครับ
ผมขอเจาะจงเช่าห้องสามสองสามได้ไหม
สามสองสามเหรอฮะ
ครับ
นี่นะ
เออพวกพี่เป็นตำรวจป่ะฮะ
ใช่
ไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่ครับ
โกหกเขาไหม
มานี่มานี่มานี่ดิ
ผมเดี๋ยวขอลายเซ็นถ่ายรูปเลยดิพี่
เอ้ยได้มีปัญหาหรอก
มานี่ดิ เจ้ามาทำไมกระเป๋า
เดี๋ยวหาย ไม่ได้อ่ะ พูดอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
อยากให้เขารู้ว่าเราเป็นตำรวจ
ครับนาย
นี่เรามาสืบ
ครับผมเผลอนิดเดียวเอง
ไม่ต้องครับครับเลยไม่ต้องเรียกนายด้วย
เออกูเผลอนิดเดียว
เหมือนพี่พกปืนป่ะเนี่ย
โอ้ก็มีนิดหน่อยของเราตำรวจไม่พกปืนได้ไงเรา
อ๋อพี่เป็นตำรวจนะเนี่ย
อ้า
มีของต้องคอยเตือนสติกันนะฮะเออพี่เป็นหนุ่มแน่นๆอย่างเงี้ย สนใจ น้องๆไหมฮะ
โอ้
ยังมีด้วยเหรอ
ครับผม
สักหน่อยไหมนาย เออ
ไม่ไม่ไม่ผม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 ไม่ไม่ชอบ
เอาเอ๊ะทำไมวันนี้ปฏิเสธนะเนี่ย
ส่วนพี่เอาไหมฮะ
ของผมเหรอ
เอาไหม
ผมมีเท่าไหร่เอามาให้หมด
งั้นเดี๋ยวผมโทรตามเลยนะฮะ
เดี๋ยวเพื่อนก็ดึงไปเองแหละ
แขกมาแล้วนะ
เราไม่ได้นอกใจ
ที่เดิมที่เดิมสองคนผู้ชายสองคน
นี่ก็ความสุขเล็กๆน้อย
ครับสวัสดีครับ
ไม่เล็กน้อยเราเหรอ แล้วกระเป๋าอะไรอ่ะ
กระเป๋าตังค์
ใหญ่ไปไหมคะ
กระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์ไงทำไมอ่ะ
กระเป๋าตังค์ไม่พกไปคะเนี่ย
โอ้ยเคยพกเล็กๆแล้วหายค่ะ
โอ้นี่พกติดตัวมาวันกี่ล้านเนี่ยฮะ
โอ้โหวันนี้ไม่ได้พกค่ะ
อ๋อเหรอ
จากปกติพกอันนี้กระเป๋าอะไรเนี่ย
กระเป๋าเสื้อผ้า
ก็มีล้อลากมึงแบกทำไม
กระเป๋าไม่ได้ซุง
เอ๊ะ เฮ้ย
ยกออกยกออกเลย
เฮ้ย มันป้ายโรงแรมเขา
ก็กูเอากระเป๋าเขาไม่ได้กูทิ้งกระเป๋าเหรอ แล้วกระเป๋ากูหายอ่ะ เออ
มึงก็ย่อตัวหน่อยก็ได้
มึงจะโรงแรมนี้มึงรับเฉพาะแขกเตี้ย
มึงก็หิ้วต่ำๆอย่างนี้สิ
กระเป๋ากูมีไว้แบก ถ้าหิ้วกูเอาเป้มาแล้ว
แล้วมึงจะมีนี่ไว้ทำไมบังแดด
มันแบบบางแดด
โอ้ย โอ้โห
ไม่ทำสูงๆวะ
เข้าหลังแรมดีกว่า
ฮะ
เข้าหลังหลังแรม